วันนี้หมอมีกิจกรรมจะให้ทำเนาะเป็นการออกกำลังกายเพื่อให้เลือดไหลเวียนได้ดีแล้วก็ไม่เกิดข้อติดเนาะเขาเรียกว่าการออกกำลังกายแบบมณีเวชเนาะง่ายๆห้าท่าทำได้อยู่ที่บ้านใครมาจากลาดแคบ้าง ใครมาจากลาดแคบ้างใครเจอหมอก้าอยู่ลาดแคบ้าง เนาะอยู่อนามัยแต่ก่อนอยู่อนามัยหมอจะสอนทำทุกครั้งเวลามาตรวจประจำเดือนเนาะของพวกคนไข้โรคเรื้อรังเนาะถ้ามณีเวชเนาะมันจะมีอยู่ห้าท่าง่ายๆเนาะทำวันละสามถึงห้าครั้งต่อท่าเนาะมันจะเป็นการช่วยให้เลือดลมไหลเวียนได้ดีข้อต่างๆที่เป็นข้างบนเนาะข้อติดข้ออะไรมันจะช่วยได้นะ อ่ะท่าแรก เหนื่อยเดี๋ยวพักก่อนท่าแรกเขาเรียกว่าท่าสวัสดีเนาะ ทำตามหมอนะอ่ะ พนมมือเนาะ อ่ะลองลุกเหยียดตัวนั่งก็ทำได้ตรงไหนเข้าห้องน้ำก็ทำได้ใครมีชักโครกนั่งอยู่ในห้องน้ำก็ทำได้เนาะอ่ะท่าพนมมือเนาะให้พนมมือแล้ว เหยียดลงข้างล่างให้ตึงๆเนาะยกขึ้น เนาะแล้วก็ปล่อยวางลงมา รู้สึกร้อนที่หัวไหล่ยังอ่าถ้ายังเอาใหม่อีกหนึ่งรอบพนมมือเนาะกดลงข้างล่าง อายกขึ้น แล้วก็วาดลงเนาะอันเนี้ยไม่ใช้แรงเยอะเนาะอ่ะเอามาอีกหนึ่งรอบพนมมือ ลงข้างล่าง ยกขึ้น แล้วก็วาดลงเป็นไงร้อนที่หัวไหล่ยัง อ่าร้อนแล้วตอนนี้อยากให้หัวไหล่มีการหมุนดีๆเนาะท่าโม่แป้งอ่าทำอย่างนี้เหยียดออกมาแล้วก็โม่ลงไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่ะอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด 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 ห้ารอบอ่ะต้องท่าที่สามท่าถอดเสื้อไขว้แขนลงมาอย่างนี้ ยกขึ้นแล้วก็ทำเป็นงู แล้วก็วาดลงมาเป็นไงตอนนี้ร้อนที่หัวไหล่ไหม ร้อนที่หัวไหล่ไหมอ่ะอีกทีนึงถ้ายังไม่ร้อนอ้าว ถอดเสื้อเขาเรียกท่าถอดเสื้อยกแขนขึ้นแล้วก็ไขว้แขนแล้วก็วาดลงมา เป็นไงร้อนยัง ร้อนยังมันจะช่วยตรงหัวไหล่ใช่ไหมอ่ะอีกทีนึงอีกทีนึงอ่ะยกขึ้น ไขว้แขนแล้วก็วาดลงมาเป็นไงร้อนหรือยัง เริ่มร้อนหรือยังเริ่มดีขึ้นหรือยังเนาะอันนี้มันคลายปวดได้นะอ่ะท่าที่ท่าที่สี่เนาะเป็นท่ากรรเชียงเนาะเหมือนว่ายน้ำเนาะเบี่ยงแขนออกข้างหลังสลับกัน เนาะอ่ะอันนี้ท่านี้มันเกะกะเก้าอี้หน่อยเนาะมันมีพนักพิง เนาะท่าที่สี่นะอ่าท่าที่ห้าเป็นท่าสุดท้ายหลังจากที่เราทำและเนื้อเอร้อนที่หัวไหล่และเลือดลมสูบฉีดและท่าที่ห้าเป็นท่าปล่อยพลังนะยกแขนขึ้นเอาวางไว้ที่หน้าอกแล้วก็ผลักมันออกไปอึ๊บอ่าอ่าอีกทีนึงอีกทีนึงยกแขนขึ้นเอาวางไว้ที่หน้าอกแล้วปล่อยออกไปอึ๊บเออเป็นไงกระชุ่มกระชวยหรือยังอายกแขนอีกทีนึงหนึ่งอ่ะปล่อยอึ๊บเป็นไงท่าท่าของหมออยู่บ้านทำได้